Audio Jungle. Audio Jungle.
โรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 35 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน โดยมีนางสาวมยุรีขวบสันเทียรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ผลการประเมินโรงเรียนคุณธรรม ตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาวจำนวน 4 ด้าน โรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น มีการจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อมแห่งการเรียนรู้ ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม บริเวณโรงเรียนมีป้ายคติสอนใจ มีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น สวนเศรษฐกิจพอเพียง ห้องสมุด ห้องแสดงผลงานของโรงเรียน โรงเรียนได้ปรับปรุงสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ให้มีบรรยากาศที่ดี สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีความปลอดภัย ปลอดอบายมุข เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม มีการบันทึกใช้สถานที่ รวมทั้งรายงานการใช้แหล่งเรียนรู้ ห้องปฏิบัติการอบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็นยังได้อาศัยการจัดสภาพแวดล้อมในการพัฒนาจิตใจของนักเรียน โดยแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบ ดูแลฝึกความรับผิดชอบ การเสียสละ และการมีจิตอาสา โรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็นได้ดำเนินการจัดการประชุมวางแผน โครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณธรรม แผนปฏิบัติการประจำปี และกำหนดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ ลงในแผนปฏิบัติการ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม และอยู่อย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็นได้สร้างความรู้ ความเข้าใจ ด้วยการวางแผนประชุมระดมความคิด ค้นหาปัญหา วิเคราะห์สาเหตุ และกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของผู้บริหาร ครู และนักเรียน เพื่อมุ่งแก้ไขประเด็นปัญหาที่ได้ค้นพบ และนำมาจัดทำตารางอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อให้รับรู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไรในแต่ละด้านตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ได้แก่ ความพอเพียง ความกตัญญู ความซื่อสัตย์ และมีความรับผิดชอบ โดยการนำคุณธรรมอัตลักษณ์บูรณาการกับกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมเทิดทูนพระมหากษัตริย์ กิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธง กิจกรรมมารยาทในการรับประทานอาหาร มีการจัดป้ายนิเทศด้านคุณธรรม มีข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรม และได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การดำเนินกิจกรรมโครงการคุณธรรมของโรงเรียน ผ่านทางช่องทางทางสังคมออนไลน์ และสื่อสิ่งพิมพ์ เช่น กลุ่มไลน์ผู้ปกครองโรงเรียน Facebook Fanpage ของโรงเรียน และได้มีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียน รวมถึงการสร้างเครือข่ายองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น มีการจัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมเป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และปลูกฝังจิตสำนึก จิตอาสาให้กับนักเรียนนำไปใช้ในการพัฒนาตนเอง พัฒนาสังคมส่วนรวม ให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข จากการดำเนินการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็นได้รับรางวัลเหรียญทองประเภทภาพยนตร์สั้น ครอบครัวคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่ 17 เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบได้รับรางวัล โครงการโรงเรียนรักษาศีลห้าต้นแบบหนเหนือ โลเกียรติคุณ เป็นโรงเรียนที่ดำเนินการจัดการขยะระดับยอดเยี่ยม ตามโครงการโรงเรียนปลอดขยะ โลเกียรติคุณ รางวัลระดับดีเด่น กิจกรรมสร้างจิตสำนึก รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และมีจิตอาสา ตามโครงการขับเคลื่อนวงล้อเด็กดี รางวัลเสมาปปส ผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รางวัล โรงเรียนดีไม่มีอบายมุข รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น 5 ปีซ้อน ได้รับการพัฒนาและยกระดับคุณภาพ ให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว นางสาวมยุรี ขวบสันเทีย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนบริหารงานมีการกำกับติดตามผลงานด้านการดำเนินงาน โครงการกิจกรรม โรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการนิเทศติดตามผลการปฏิบัติงาน และนำการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม ตามแนวทางการปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ จากการบริหารงานที่เป็นระบบ ส่งผลให้ได้รับความพึงพอใจจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน และครองงาน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใส และมีความวิริยะอุตสาหะ ส่งผลให้ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น รางวัลผลงานนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหารเพื่อส่งเสริมคุณธรรมระดับดี ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการ คุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน รวมทั้งการปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน การศึกษาค้นคว้าด้วยความสนใจของตัวเอง การไปวัดในวันพักและวันสำคัญต่างๆ มีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ได้รับเชิญเป็นวิทยากรให้ความรู้โรงเรียนคุณธรรมสพฐ เข้าร่วมอบรมเป็นเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีครูแกนนำโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ครูและบุคลากรภายในโรงเรียน มีความประพฤติและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับจากบุคคล หน่วยงานภายในและภายนอก ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมประเภทครู โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่ 17 ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดเพลงคุณธรรม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดเพลงคุณธรรม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดภาพยนตร์สั้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลครูดีเด่น รางวัลการนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับปฐมวัย เรื่องหนูน้อยยิ้มใสไหว้สวย รางวัลครูผู้สอน รองชนะเลิศอันดับ2รายการเรียงความภาษาไทยระดับเขตพื้นที่ นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น มีความรู้ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถจัดทำโครงงานคุณธรรมของห้องเรียน โครงงานคุณธรรมเรื่อง เด็กดีมีวินัยวางรองเท้าเป็นระเบียบ เด็กดีจิตอาสา ยิ้มง่ายไหว้สวยทักทายกัน เด็กดีมีเงินออม โรงเรียนสะอาดด้วยมือเรา ปลูกผักสวนครัวด้วยหัวใจพอเพียง และเด็กดีมีวินัยส่งเสริมประชาธิปไตย นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่มุ่งเน้นความพอเพียง ความกตัญญู ความซื่อสัตย์ และความรับผิดชอบ โดยลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องออกคำสั่ง นักเรียนประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดเพลงคุณธรรม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดเพลงคุณธรรม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดภาพยนตร์สั้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 รางวัลระดับเหรียญทอง ในรายการแข่งขันประติมากรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันตอบปัญหาศีลธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย เนื่องในโอกาส งานสมโภชพระพุทธชินราช รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในรายการเรียงความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ตามโครงการรักภาษาไทย ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น มีความมุ่งมั่นที่จะพาโรงเรียนไปสู่ความก้าวหน้า พร้อมที่จะพัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุขต่อไป